แม่เขียวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามไปทางแม่เขียวหน่อยเด้อนะครับ อืมนะครับก็เป็น มือวันที่ไหนวันวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์
มือเล่าอ่ะ
มื้ออื่นเลา
มีโอกาสฝันขึ้นหนึ่ง
จ้ะ มี
แต่ว่าวันนี้ก็มาตามทีหนึ่งเพราะว่า เอฟ ซี ว่าอยากไปเล่นเหล้าอยากไปเที่ยวอันทันน้อย
นอน
แล้วว่าอยากมาเลยมาไทย
จ้ะ
มือเขียวมืออื่นก็สิได้นอนอยู่แล้วเพิ่นก็สิไปไอ้จำศีล
จ้ะ ไปจำศีลวันอยู่วัดป่าหนองชาดคือเก่าหั้นล่ะไป
อืมก็สิบ่มีเวลา
ก็บ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดคืนอีกมื้ออื่น
ครับ เธอนำแต่ว่าคนละมื้อหรอวะเนาะมื้อมื้อแลง
แต่ว่าคนละมื้อ มื้อ มื้อแลงนี่ได้นอนอยู่ มื้ออื่นจั่งบ่ได้นอน
ได้นอนเนาะ
มื้ออื่นไป
เดี๋ยวมื้อนั้นมาตามมื้อเช้าทีหนึง
ค่ะ
ก็สิหลายตัวอยู่น้องบ่ได้
<laughs>
คือหลายตัวให้เพิ่นว่าเนาะ
เฮาเด้อ
เอา เอาโค แม่นอยู่
เอาก็ฟังไปเรื่อยมักตัวนี้ค่อยเรียกเอา
จ้ะ อือ
เออเดี๋ยวไปเกี่ยวไปเสี่ยงทีหนึงเนาะค่อยวางมันกันไหมเนาะไปได้ไปขึ้นฝันดีบ่
โอ๊ย ก็ว่าฝันบ่ดีล่ะ ฝันเที่ยแรกก็ฝันว่าเจ้าของตาย บัดนี้มื้อคืนยังมาฝันว่า อั่น แฟนน่ะไปเอาเมียใหม่อีก เอาเมียใหม่มาเรือน เมียใหม่ก็ท้อง ท้องได้สี่ห้าเดือนล่ะ ท้องกำลังอันนี้ บัดนี้ก็เลยเทิงผู้อ้วนอ้วนใหญ่ใหญ่ขาวขาวเลยถามว่าอ้ายสิเลือกไผว่าซั้น ก็เลยว่าเลือกเอาผู้นี้ล่ะ เพราะว่าเขากำลังท้องว่าซั้น เอาถ้าจั่งซั้นกันก็ไปอยู่นำเขาโลด ก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าคันลูกเกิดมาแล้วมันบ่มีพ่อ มันก็สิเป็นบาปเป็นกรรม ก็เลยว่าจั่งซี้ในความฝัน บัดนี้พอเพิ่นว่าเพิ่นเลือกเอาแล้วก็เลยว่า เอาถ้าจั่งซั้นก็สิปล่อยกันไป ก็เลยย่างออกไปสระน้ำ ย่างออกไปสระน้ำหม้องกกดู่หม้อง ก็เลยไอ้นาคอะ นาคตัวสีเขียวเขียวเลยขึ้นมา อั่น เป็นวงเกี้ยวอ้อมตัวเรานั่นแหม คล้ายคล้ายมาปลอบเรานั่นแหมว่า ว่าบ่ต้องเสียใจดอก บ่ต้องอิหยังดอก ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้า แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดหยังแล้วก็บ่ได้เกี้ยวแบบให้เราเจ็บปวด บ่ได้เกี้ยวแบบว่า ให้เรา อั่น ทรมานคือเพิ่นมา อั่น
อืม
คล้ายคล้ายมากอดมาโอบมา อั่น มาให้กำลังใจล่ะ แฮ่งเว้าบ่ได้นะ
ครับ
นาคตัวเก่าตัวที่เพิ่นคาบเลขมาให้ตั้ง ตั้งแต่เดือนหลายเดือนแล้วล่ะเนาะ
ครับ
คาบเลข อั่น บัดนี้แม่เขียวน้อยเองเลยไปตีว่านาคปากเป็นแปด น้ำเป็นหนึ่ง ก็เลยมาซื้อแปดหนึ่งผู้เดียวก็เลย
ถึงเนาะวันนั้นเนาะ
ได้ถูกกันล่ะงวดนั้น
ตัว เอฟซี บ่ถือบ่มื้อนั้นเกี่ยวพญานาคตัวนี้
จ้ะ เกี่ยวกับพญานาคนั่น
สีเขียวตัวเก่าเลยบ่เอ้ย
แม่น คัน เอฟ ซี จำได้นั่น เอฟ ซี ถูกบ่ แค่นั้นล่ะ
บ่ถือดอกเพราะผมก็บ่ถือ
จ้ะตอนนั้น ตอนนั้น
อ๋อบ่ถือก็สิว่าเพิ่นบ่ถือเนาะ
เอ้าเพราะว่าเราไปตีผู้เดียวได้แปดหนึ่งมา
เออเพิ่นอั่น
ค่ะ
ตีได้ผู้
เพิ่นเขา
เออ
เดียวว่า
ก็เอาตามตัวเพิ่นเนาะเลยบ่พากันถือ
แม่นโตโตเพิ่นคาบขึ้นมาให้นั่น
เพิ่นได้ถือผู้เดียว
หนึ่งแปดสามสี่ ที่เพิ่นเขียนในกระดาษเอามาเดให้นั่นน่ะ มันเป็นหนึ่งแปดสามสี่ บัดนี้เจ้าของเลยไปตีเอาว่า ปากก็แปด นาคก็หนึ่ง น้ำก็หนึ่ง มันก็เลยออก หนึ่งหนึ่งแปดรึอิหยังหนึ่งหนึ่งแปด เออ แม่นอยู่
หนึ่งหนึ่งแปดบ่
แม่น หนึ่งหนึ่งแปด
อืมเขียนแปดหนึ่งแปดเนาะบัดนี้
ลองเขียนแล้ว
บ่แม่นมือพาไปติแต่ว่าการ
เออเจ้า ว่าเจ้าเจ้าว่าแปดหนึ่งแปดเนาะ
เออ
แต่ว่าที่ช่วงนั้นมันออกเพียงก็แปดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสองตัว
หนึ่งหนึ่งแปด
อ่า
อืมให้เขียนใหม่ก็ได้
ก็ก็ ก็ให้ เอฟ ซี เพราะว่านี่ อั่น มันก็ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอา แต่ว่าบัดนี้ อั่น ที่ว่า ไอ้แม่เขียว อั่น ว่าอยากให้ตามนั่นก็คือว่าเพิ่นมาเกี่ยว
อืมเอาคือโดนแล้วคือจังจำได้เอ้ย
จำได้ตั่วมันแวบเข้ามาเลยแหมว่าฝันว่าเห็นเพิ่น
บ่หมายถึงว่าเลขชี้ตัวนี่ไหม
อ๋อ เคย เคยเขียนให้หมอหลวยไว้ พอตื่นขึ้นมาแล้วว่าเพิ่นคาบตัวใดมาให้เลยไปเขียนไว้หน้าประตู มันก็เลยอยู่จั่งซั้นล่ะ
ยังยังอยู่บ่
จ้า เลยอยู่จั่งซั้นล่ะ
เออ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวนี้ไปถ่ายมันข้าวเดียวเด้อนะครับ
เขียนไว้
นี่มีเพิ่นฝันตะโดดเพิ่นจำได้ว่าเพิ่นเขียนไว้อยู่
เอาแล้ว
หน้าบ้านเพิ่นนี่เลขตัวใดเนี่ยเบิ่งดูพี่น้องนะเพิ่นเขียนไว้หนึ่งแปดสามสี่เขียนไว้แต่ฝันเห็นพญานาคที่ควันเนาะ
จ้า
ค่ะ
โอ้ก็หลายเดือนเลยท่านลืมอยู่
หลายเดือนคักแล้ว
ชัดเจนนะหนึ่งแปดสามสี่
อืมชัดเจนเนาะ
ชัดคัก
แต่ว่าพญานาคมาเกี่ยวเพิ่นซื่อเด้อบ่ได้บอกตัวเลขเนาะ
จ้า เพิ่นมาเกี่ยวซื่อเที่ยวนี้
วันนี้เพิ่นมาเกี่ยวซื่อบ่ได้บอกตัวเลข
อืม
แต่ว่าถึงว่าเคยเคยฝันเคยได้นำเพิ่นตัวนี้
แม่น เคยได้นำเพิ่นตัวนี้
มักก็ซื้อบ่มักก็แล้วไป
จ้า
ครับบ่ได้เป็นใจความสำคัญของเลขเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
จ้า เพิ่นบ่ได้
ในฝันนี่เพิ่นเกี่ยวแบบรัดแน่นเลยบ่
บ่ บ่ เพิ่น
หรือเพิ่นวงกลอ้อมซื่อ
แม่น วงกลมอ้อมแล้วก็ยกหัวขึ้นคือจั่งสิตก
บ่ บ่ได้รัดแบบนี้เห็นบ่
บ่ บ่เกี่ยว
อ๋อบ่ได้บ่ได้ติดตัวของบ่ได้พันติด
บ่ได้ติดตัว บ่ได้ติดตัว
วงกลมไว้โอ้โอ
วงกลม แม่น
้
วงกลมแล้วก็ยกหัวขึ้นคือจั่งสิ
อือๆ
ลูบหัว หัวเราปลอบเรานี่แหม
ห้วย มันเข้ากับเจ็ดศูนย์ไหมเจ็ดศูนย์นั่นอยู่เรือนเด้บ้านเลขที่เจ้าเด้พญานาคเป็นเจ็ดก็ได้เป็นเก้าก็ได้บ้านเลขที่เจ้ามันเจ็ดศูนย์เนาะ
เจ็ด แม่น บ้านเลขที่เจ็ด หมู่สาม
อืมเจ็ดศูนย์หมู่สามเนาะ
จ้า มื้อนั้นตกก็ลงเจ็ดศูนย์สาม
เออนั่นล่ะก็ลงให้อยู่
ศูนย์เจ็ดสาม
เออ
ลงสามตัวน่ะ ศูนย์เจ็ดสาม มื้อวานนี่
อืมแม่นจะเด้อ
ฝันว่าเจ้าของตายอะ
ครับ
นั่นล่ะ
เอามื้อนี้เราก็เลยตีกันว่าจังได๋เนาะบัดนี้ก็ตีกันว่ามีทองเนาะที่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
จ้า อั่นรึสิ
เพราะ
รึเราสิบ่เอา เพราะว่า เพราะว่าเราเครียดเราสูนแล้วว่าเขา เพิ่นเลือกเอาคนท้อง
อืม
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเลือกเอาเนาะเพิ่นเลือกเอาคนท้อง
อืม เพราะว่าสมบูรณ์นี่เป็นหาเนาะแม่ยิ่งให้แม่ยิ่งอั่นบ่สมบูรณ์ก็เป็นสี่ ผมเลยตีสี่ศูนย์ห้าศูนย์เลยท้องนี่เป็นศูนย์เลยเนาะ
จ้า
กลมๆเนาะ
อืม
บัดนี้เลยยายว่านาคเกี้ยวมันบ่แม่นนาคเกี้ยวเด้อเนี่ย
บ่ เพิ่นบ่ได้เกี่ยวนี่เพิ่น เพิ่นวง เพิ่นวงกลมสิก็คือเราอยู่ในวงกลม
เออ
แล้วหางเพิ่นก็ออกมาก็คือวงกลม วงกลม วงกลมม้วนขึ้นมาแล้วหัวเพิ่นก็อยู่จั่งซี้แหม
เออ เนาะความหมายเข้าใจว่าเพิ่นรัดตัวเจ้าเลยนะบ่บ่ได้รัดเนาะ
บ่บ่ได้ลัดเพิ่นวงกลม วงกลมแล้วก็อยู่ข้างหลังเราแล้วหัวเพิ่นก็จั่งซี้
อืม
นั่นล่ะก็
ในฝันในฝันเพิ่นบอกหยังบ่
บ่เว้า
เนาะอืม
อือ มีแต่แบบหัวมาซู่ซี้ซู่ซี้คือรู้เลยว่าเพิ่น
เออ
เพิ่นมาให้กำลังใจเพิ่นมาปลอบรู้เลยว่า
ครับ
คือจั่งซู่ซี้ซู่ซี้อยู่จั่งซี้แหม
ก็ตีได้สองแบบเด้อหนึ่งอาจจะเป็นเลขบ้านก็ได้หรืออาจจะเป็นอายุพศอายุเนาะอายุห้าสองห้าสามเนาะปกติเกี่ยวตัวไม่เขียวไว้เด้
จ้า นั่นล่ะ
หรือจะเป็นนาคเป็นวงกลมเป็นศูนย์บ่ล่ะนาคก็จะเป็นเจ็ดเป็นเก้าหยังก็ว่าไปเนาะ
เกี่ยว จ้า
อืม
ก็คิดว่าเกี่ยวกับโตกับอายุนี่ล่ะ มีเพิ่มเติมมาแหน่ก็เก้าสี่นี่ล่ะเนาะกับเจ็ดสี่
เก้าคือนาคเก้ายิ่งเกี่ยวสี่จังซี่บ่
จ้า จ้านาคเก้าผู้หญิงเกี้ยวสี่
อืมหรืออาจสิสามตัวก็สี่เก้าสี่
จ้า แม่นนั่นเจ็ด
<laughs> เออ
เรียงให้
เพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นศูนย์ไหมมักที่ศูนย์
เออนั่นแหละก็เลยวงให้
เนาะ
ศูนย์ที่เขามันบ่ได้ฝันเลย
นั่นล่ะ ศูนย์อยู่แต่ตั้งสติได้ว่า เออ เลือกในเมื่อเลือกแล้วก็ ก็ยอมรับ ก็ยอมรับว่าเลือก
เอากะตี
เทิงเห็นแก่เด็กน้อยในท้องนำหั้นล่ะ
เออเออเนาะมียิงทองก็ตีสี่ศูนย์ห้าศูนย์เด้อนะครับส่วนยายว่านาคเกี่ยวยายตีเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เอ้ยเจ็ดสี่เอ้ยหยอกเจ็ดศูนย์นี่ดีละห้างนึง <laughs> เอานะครับฝันว่าอันอ่ายายว่านาคเกี่ยวยายตีเจ็ดสี่
จ้า
หมอเลยครับแม่เขียวน้อยตีเก้าสี่
จ้า
เนาะส่วนอายุแม่เขียวน้อยห้าสองห้าสามเด้อครับแล้วก็มีหยังก็นี่นาคเพิ่นเคยตัวนี้เคยตัวนี้เคยมาบอกงวดนั้นแม่เขียวจำได้ว่าเป็นแปดหนึ่งหนึ่งเนาะแต่ว่าแม่เขียวน้อยมาบอกที่แรกเป็นแปดหนึ่งแปดก็เลยเขียนแปดหนึ่งแปดไปแล้วเนาะ
จ้า ได้เขียน
แต่ว่าตัวที่เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้อยู่ปากเพิ่นคือหนึ่งแปดสามสี่ก็เลยลงให้ซื้อพอเป็นนาคตัวเก่า
จ้า นาคตัวเก่า
ก็ให้ว่าใส่ใจในเรื่องตัวเลขเพิ่นให้ก็บ่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าเพิ่นให้แตะก่อนโดนแล้วเนาะอันนี้เว้าถึงว่า
จ้าเพิ่นให้ได้แต่หลายเดือนแล้ว อันนี้
เป็นนาคตัวเก่าเพิ่นเคยบอกตัวนี้ไว้ก็เลยลงไว้ซื้อ
จ้า
เพื่อหามมาออกงวดนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนตัวเพิ่นมักอีหลีคือเจ็ดสี่เก้าสี่ห้าสองแล้วก็ห้าสามเนาะส่วนเจ็ดศูนย์เอามาลอยขึ้นลงเว้ามันมาแต่ไสก็สิลืมกันเนาะก็สิโชว์เลขเก่าของว่านนำโชว์เลขเก่าของว่านนำมาตีเฮาฝันแรกเพิ่นเนาะที่เฮาเพิ่นให้ไปเนาะ
หลงเว้าไป
จ้า
อืม
อืมหลงเว้าว่ามันก็ออกอยู่
ฝันแรกว่างหั้นเห็นอยู่เดะ
อืม
เห็นแวบแวบอยู่
จ้ะคันนั่น
เห็นแวบๆซื่อๆ
แม่น อือฝัน
เยี่ยมเลย ที่ว่าอันบ้านเลขที่ไหมคนละเล่มบ่
แม่น ที่ว่าไปฝันว่าไปตายมื้อวานนี่ล่ะ
เออ
ตายอย่างคักเลย
อืม เห็นว่ามันจะห่างด้วย ค่อยลืมเลยว่ะ บ้าวันนี้ตายฝันว่าตายบ้านของมือ
แม่น
บ้านเลขที่ยังก่อน
บ้านเลขที่เจ็ดหมู่สาม เจ็ดทับสามล่ะ
ได้เพิ่มศูนย์เจ็ดเนี่ยเนาะ
จ้า หมอรวยเลยเพิ่มศูนย์เจ็ด สามเจ็ดนี่
เห็นอยู่ในมาตอนนั้นนะ
อืม ยังลืมนั่นแหละ นี่เด้เห็นแล้วว่ามันอยู่พี่ครับ เอาขอช่องของหมู่บ้านนำเด้อนะครับกันผ่านเนาะ ของหมู่บ้านเนาะเป็นเออเขาถามว่าเป็นยังห้องตายก็ลงอายุพอ ฝันนี้น้ำแดงก็ออกดีดีอายุพอเนี่ยก็เลยลงให้ซื้อ
ฝันว่าพ่อ อั่น พ่อน่ะมา มาจูงไป หมอรวยเลยลงอายุพ่อ อั่น เพิ่นมาจูงเอาไปสิไปนำพ่อน่ะ แม่เลยว่ากลับมาเถอะแม่ มึงสิไปหยังว่าซั้น
อืมอันนี้
กลับมาเถอะแม่เพิ่นว่า
อันนี้ของหมู่บ้านเด้อนะครับเนี่ย
จ้า
พี่น้องมาเตือนเรียกเอาเด้อนะครับว่าหลายตัวก็จะสิว่าไหนเนาะ อ่า
เกิดจากที่ไหน
อายุห้าสองย่างห้าสาม นะครับเกิดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าห้าหนึ่ง เขาไม่ได้วันที่สิบบ่ จะเกิดวันที่อะไร
เกิดวันที่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งเนาะเรื่องของศูนย์ถูกแล้วเนาะ
หนึ่งธันวาหมอรวยเลยว่าเลขตัวเดียวแล้วศูนย์ใส่
ครับผมตามนี้ได้นะครับอ่ะ เอาเนาะสรุปเนาะบัดนี้เนาะ
อืมจ้าสรุปจั่ง
สรุปซะว่าวันนี้แม่เขียวฝันว่าสามีมีเมียใหม่เป็น
จ้า
แม่ยิ่งผู้ใหญ่อ้วน ท้องพร้อม เลยให้เรียกว่าเจ้าไผ สามีก็เลยไปเอาไอ้ ผู้ใหม่เพราะว่าเขาท้อง
แม่น
แม่เขียวก็ให้เขาเพราะว่าเขาท้องเห็นแก่เล็กน้อย
จ้า
มานี่แม่เขียวก็เลย ออกมาทางสาเนาะ
แม่น เลยย่าง
ก็เลยเห็นพญานาคตัวสี
เขียว
เขียวตัวเก่าเนาะเคยให้เลขมา
จ้า
พอเอิ้นมาเกี่ยวรอบแม่เขียวน้อยไว้เกี่ยวเป็นม้วนเป็นม้วนขึ้น
จ้า
แล้วก็หัวก็ตั้งหัวขึ้น
แม่น คือจั่งปอบเราตอนตอนที่ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
ครับ
ลงไปเก็บดอกบัวมาไหว้พระ เพิ่นเลย เพิ่นเลยบอกคาบเลขขึ้นมาให้ ตอนที่
อืม
เลขหนึ่งแปดสี่สาม
ครับแต่ว่าคนนี้ไม่ได้บอกเลข
บ่ งวดนี้บ่ได้บอกเลข
มีแต่มาเกี่ยวอ้อมซื่อ
แม่น
แม่เขียวน้อยได้ตีว่าเก้าสี่
จ้า
ยายตีว่าเจ็ดสี่
จ้า
นะครับส่วนทองเขาคนทองเขาตีสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ ส่วนอายุไม่เขียวน้อยก็ห้าสองห้าสามเด้อนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะนะครับ อืมผู้ใดอยากไปเที่ยวฮานอยก็ไปได้เนาะ
จ้า
เอฟ ซี ท่วงนี่ว่าแม่นท่วงอยากไปฮานอย <laughs> ก็เลยว่าบอกมาเลยตามให้เนาะ ว่านก็ไปออกสองแปดไกลลาสตาเนาะ
จ้า สาขอให้ได้ผู้ ผู้ใดจับตัวใดไปแทงงวดใดก็ให้เข้าให้ได้แล้วแต่ดวงเนาะ
นะครับแม่นครับตะดวงเนาะส่วนนั้น เอฟ ซี คุณ พี่กุลเนาะก็ได้นำคะแนนมาให้ห้าร้อยคะแนนเนาะได้รับเนาะแม่เขียว
จ้าได้รับแล้วขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิไป
เอา อวยพรนั่นสองร้อยนำแหน่
เออสองร้อยใช่ป่ะ
เออ
ที่ว่า
สองร้อยจะมามาแม่ตุ้ยให้มาแล้วเด้อนะครับ
สิบ่มี
จ้า
LINE บอกเพิ่นน่ะ
แม่ตุ้ยไล่ห่างช่วงนี้บ่เลยตอบยังบ่ได้
บ่รู้จักว่าชื่อผู้ใดว่าติ
แต่ว่าสองร้อยนำถึงมือแล้ว
ค่ะ
จ้า
สองร้อยคะแนนเนาะ
ค่ะ
หาขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเราชมเอาสำหรับแม่เขียวน้อยขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ